วิชา ทัศนศิลป์ เรื่อง แม่พิมพ์จากพลาสติก แม่พิมพ์จากพลาสติก เป็นการพิมพ์ที่ง่ายและสนุก ภาพที่พิมพ์ออกมาจะสวยงามแปลกตา และสามารถสร้างลวดลายตามจินตนาการได้มากมาย วันนี้จะมายกตัวอย่างขั้นตอนการพิมพ์จากถุงพลาสติก อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม หนึ่ง กระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษวาดรูป สอง ถุงพลาสติก สาม สีน้ำหรือสีโปสเตอร์ พร้อมทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในการพิมพ์ มาดูขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะ ผสมสีแต่ละสีที่จะใช้ โดยสีที่ผสมต้องเหนียวข้น ไม่เจือจางเกินไป ขั้นตอนที่สอง ใช้พู่กันจุ่มสีที่เตรียมไว้ แล้วหยดหรือระบายลงบนกระดาษ โดยทำหลายๆสี ให้มีขนาดต่างกัน หรือทำตามรูปที่ออกแบบไว้ ขั้นตอนที่สาม นำถุงพลาสติกมาวางบนแผ่นกระดาษที่หยดสีไว้แล้ว จากนั้นใช้มือถูเบาๆ บนถุงพลาสติก ขั้นตอนที่สี่ ค่อยๆดึงถุงพลาสติกออก ก็จะได้ภาพบนกระดาษที่สวยงาม เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เทคนิคการเลือกใช้สี นักเรียนอาจใช้สีวันณะอุ่น หรือสีวันณะเย็น มาผสมผสานในการพิมพ์ภาพก็ได้ เพื่อให้เกิดภาพตามจินตนาการ ต่อไปคุณครูจะขอนำคลิปตัวอย่างของคุณครูนก มาให้นักเรียนชมกันนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาลองทำภาพพิมพ์สีโปสเตอร์ แม่พิมพ์ถุงพลาสติก ซึ่งเป็นแม่พิมพ์วัสดุสังเคราะห์กันนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง สีโปสเตอร์ สอง กระดาษ สาม จานสี สี่ พู่กัน ห้า แก้วและน้ำล้างพู่กัน หก ถุงพลาสติก
อ่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณนกจะมาสาธิตวิธีการท ภาพพิมพ์สีโปสเตอร์นะคะ แม่พิมพ์ของเราในวันนี้ก็คือ
ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติก นะคะ หรือว่าถุงก๊อบแก๊ปนะคะ ไม่ใช่ถุงยางนะคะ อ่า อ่าวิธีอ่าวิธีการก็คือหนึ่งนะคะ เราก็ผสมสี เราก็ทาไปให้เต็มแผ่นนะคะ ก็คล้ายๆกับแม่พิมพ์ อ่า แม่พิมพ์อะไรนะลูก แม่แม่พิมพ์กระจกนะคะ คล้ายๆเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ เนาะแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราจะทาลงไปในกระดาษเลย
ทาเยอะๆสิคะ ไม่รู้มันจะสวย นักเรียนอย่าพยายามอย่าให้มันผสมกันแบบว่าเยอะเกินนะมันจะกลายเป็น เหมือนของครูเลย อุ้ยเธอเคยเห็นเหรอ หนูว่ามันต้องเป็นเหมือนของหนูอะค่ะ แต่แล้ว
จากนั้นนะคะเราก็เอาถุงพลาสติกเนี่ย นักเรียนอาจจะไปเก็บมาจากถังขยะก็ได้นะคะ เอามาแปะลงไปเลยนะคะ ซูมเลยลูก ซูมมานี่ มาใกล้ๆนี่ลูก แปะลงไปแล้วก็แล้วก็กดกดกดมัน แค่นี้เองนะคะ แค่นี้แล้วเราก็ปล่อยให้มันแห้ง เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราจะมาลอกออก
อันนี้มีเหมือนจะบอล เขียวอ่อน อาจารย์นี่สิ เขาสั่ง
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองลอกดูกันนะคะว่างานมันจะเป็นยังไง ซูมเลยลูก ซูมมาใกล้ๆเลยลูก นี่ นี่มันจะเป็นอย่างเงี้ยลูกเห็นไหม มันจะเป็นแบบคาบๆถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ มันคือเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ถุงพลาสติกนะคะ เนาะ นักเรียนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างลูก เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง เนี่ยงานอันเนี้ยหนูใช้เทคนิคนี้ไปทำอะไรได้บ้าง อ่ะประดับอะไร เออ เอาไปใส่กรอบประดับบ้านได้ทำอะไรได้อีก
ขายได้เหรอ
ไม่แน่ ไม่แน่นะ ถ้าถ้าใครเป็นศิลปินอาจจะขายได้นะคะ อันนี้เราเอาไปทำเป็นการ์ดได้ไหม ได้นะคะ ทำเป็นหน้าปกอะไรต่างๆ ใช้ตกแต่งทำบอร์ดได้หมดเลยนะคะ เอาละ
หวังว่าเด็กๆจะทำตามได้นะคะ
ดูคลิปจบแล้ว คุณครูคิดว่านักเรียนหลายคนคงจะมีภาพในจินตนาการแล้วว่าจะทำเป็นรูปภาพอะไร สิ่งสำคัญของงานพิมพ์ภาพที่ถือเป็นงานทัศนศิลป์ คือ เมื่อทำงานพิมพ์เสร็จแล้ว ควรเก็บวัสดุ อุปกรณ์ต่างๆ ให้เรียบร้อยนะคะ มาดูงานที่มอบหมายกันเลยค่ะ ให้นักเรียนพิมพ์ภาพจากแม่พิมพ์พลาสติก ลงในกระดาษ เอ สี่ เสร็จแล้วถ่ายภาพงานที่พิมพ์ ส่งมาในลิงก์ส่งงาน วิชาทัศนศิลป์ที่คุณครูส่งให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ